น้องนั่นแหละน้องนั่นแหละไปไหม สวัสดีครับน้องสาวพี่อยากจะถามน้องดูสักทีน้องข้าวสวยเหมือนเกาหลีน้องสาวคนดีมีแฟนแล้วยังจะรับรักพี่ได้ไหมพี่เป็นคนใต้ตัวดำดำมารักกับพี่ตั้งงามคำจะพาคนงามไปเที่ยวปักใต้
อาสาพามาดู สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้พี่เอิร์ธจะพาน้องเอิญและน้องแบงค์ไปเที่ยวที่ไหนเอ่ยครับ
อ๋อน้องเม้งน้องเอิญครับวันนี้พี่เอิร์ธจะอาสาพาพวกเราไปดูหลาดใต้ถุนครับอยู่ที่อำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงครับ
เอ๊ะแล้วตลาดใต้ถุนเนี่ยเป็นยังไงครับพี่เอิร์ธ
หลาดใต้ถุนเนี่ยครับเป็นเปลี่ยนจากใต้ถุนบ้านมาเป็นตลาดและมีความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน
สวัสดีครับน้องสาวพี่อยากจะถามน้องดูสักทีน้องข้าวสวยเหมือนเกาหลีน้องสาวคนดีมีแฟนแล้วยังจะรับรักพี่ได้
ที่โดดเด่นมากครับ แล้วพี่เอิร์ธจะพาอาสาพาพวกเรานะครับไปดูว่า หลาดใต้ถุนของเราเนี่ยครับเป็นอย่างไร
กับ
กับ อาสาพามาด
อาสาพามาดู
ู
ปักใต้ หากวันน้องชอบพี่พี่จะพาน้องไปเที่ยวภาคใต้น้ำตกทะเลมากมายน้องอยากไปไหนพี่พาไปแมทมาเที่ยวเมืองคอนบ้านผีมีของดีๆเขาลุยเสียงแมทเกาะงานลันตาภูเก็ตจะพาไปแมทถ้าน้องอยากไป มาเที่ยวบ้านเรา Welcome to South of Thailand. We love to live in South of Thailand. มาเที่ยวดินแดนดามควานบ้านเรา
ค่ะพี่เม้งนะคะหรือว่าพี่วิจิตราอมรวิทยาชัยค่ะก็เป็นนักวิชาการหรือว่าทีมวิจัยนะคะ
มาเที่ยวบ้านเรา
ที่ลงมาดำเนินโครงการวิจัยค่ะที่ ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ
มาเที่ยวดินแดนดามควานบ้านเรา
จุดเริ่มต้นเลยนะคะ เดิมเนี่ยความเป็นมาเนาะก็คือชุมชนที่นี่ค่ะ เป็นชุมชนที่ก็มีกลุ่มอนุรักษ์นะคะ แล้วก็ด้วยบทบาทมหาลัยเราอะค่ะ ก็คือในเรื่องของการทำวิจัยนะคะ ในการมาส่งเสริมสนับสนุนชุมชนนะคะ เราก็ทำในการอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะด้วยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทะเลสาบสงขลานะคะ อยู่ทะเลสาบสงขลาตอนกลางนะคะ ก็จะมีการ รวมกลุ่มในการทำบ้านปลาในการกำหนดกฎกติกานะคะ แล้วก็มีคณะทำงานในการจัดการทรัพยากรนะคะ หลังจากนั้นจุดกำเนิดก็คือทางมหาลัยอะค่ะ เราได้ดำเนินโครงการที่อยู่ในทุนของกกนะคะ ก็คือทุน Learning City นะคะ ก็คือเมืองแห่งการเรียนรู้นะคะ เมืองแห่งการเรียนรู้ก็คือการที่ให้คนในชุมชนนะคะ นำภูมินะคะ ภูมิบ้านภูมิเมืองนะคะ มากำหนดภูมิอนาคต
หากน้องได้รักกับพี่จะพาไป
คนที่ เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวขอเชิญ
เกี่ยวข้อง
stakeholder นะคะคนที่
คนที่
นะคะ
โดยหลักเลยค่ะก็คือ
คุณพี่ตำน้องพีค
1 กลุ่มอนุรักษ์นะคะ2ก็คือแกนนำชุมชนนะคะแกนนำชุมชนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นประธานชุมชน
พี่ป๊อปนะคะให้พี่ป๊อปมา ยืนคู่กับน้องพีคพี่ตามแป๊บนึงค่ะจะถ่ายรูป
นะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกค่ะ
ลงมาด้วย
แล้วต่อมาก็คือ
พี่ป๊อป
ปราชญ์ชุมชนหรือผู้มีความ
คุณพีค แล้วก็
ผู้สูงอายุนะคะที่เขายัง
โอเค
มี ทักษะเนาะหรือการทำอาหารอันนี้แหละค่ะก็คือตั้งต้นตั้งไข่จากตรงนี้จากนั้น มันเกิดไม่ได้แล้วค่ะมันต้องมีหน่วยงานต่างๆที่มาเกี่ยว
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะหลังจากที่เวิร์กช็อปเราจบแล้วนะคะจะเป็นการโชว์การแสดง
นะคะ ทั้งเทศบาลนะคะนายก ท่านนายกเทศบาลตำบลปากพยูนนะคะเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนพัฒนาชุมชนนะคะอำเภอ
มโนราจากโรงเรียนที่ยังขอมานะคะ ขอทุกท่านได้เข้ามารับชม ร่วมกันชมร่วมกัน ดูการแสดงของพวกเรานะคะของโรงเรียนที่ยังขอมา
นะคะ ประมงจังหวัด นะคะ แล้วก็ทางสมาคมรักทะเลไทยนะคะแล้วก็หลายภาคส่วนนะ
ช่วง
ถ้าพูดถึงบรรยากาศเนาะบรรยากาศของตลาดนะคะเราเปิดมา5 ครั้งครั้งแรกนะคะเป็นการวัดใจแล้วก็เป็นการแบบ ลุ้นกันนะคะถ้าพูดถึงได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะถ้าพี่ในนามทั้งผู้จัดแล้วก็คนคอยที่ประชาสัมพันธ์ด้วยอะค่ะมองว่า ในครั้งแรกอะค่ะอาจจะเป็นคนที่ เป็นหน่วยงานบ้างนะคะแล้วก็เป็นคนในชุมชนแล้วก็คน
พีท พี่ป๊อป
ที่ชอบ
โดแล้วก็
แนวนี้นะคะ
ใต้ตัวดำดำมารักกับพี่ตางามคำจะพาคนงามไปเที่ยวปักใต้
จริงๆตรงนี้ค่ะเรามีการกันที่ก็คือมีการตกลงร่วมนะคะตลาดนี้ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่จะมีชุดคณะกรรมการนะคะที่คอย
เมื่อกี้ ค่ะตอนนี้เลยนะคะ มาที่ตามชมตอนนี้เลยค่ะเร็วมากนะดูค่ะ
อำนวยการขับเคลื่อนนะคะแล้วก็จะมีสมาชิกกันค่ะมาร่วมกันตกลงนะคะถามว่า ค่าใช้จ่ายที่แต่ละร้านเนี่ยต้องจ่ายเป็นค่าแผงเนาะ ครั้งแรกไม่ได้จ่ายหรอกค่ะ ครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่าคนจะมามากน้อยยังไง
นักแสดงพร้อมนะคะเวทีหน้าด้านหน้าของพวกเรานะคะที่รับงานนะคะคือต่อไปจะเป็น
จากนั้นเราเห็นแล้วมันเกิดรายได้ ก็มาคุยมาตกลงนะคะเขาก็ตกลงกันเองนะคะ
รำมโนราซึ่งเป็นศิลปะของภาคใต้นะคะ
อยู่ที่ร้านละ 50 บาท นะคะ แต่อันนี้ยังไม่ตายตัวนะคะเราก็มาสรุปกันทุกเดือน
นักแสดงพร้อมเชิญได้เลยค่ะ
มาเที่ยวดินแดนดำควานบ้านเรา
ตลาดใต้ถุนเรานะคะจำไว้ดีๆนะคะ <laughs> ก็คือเปิดเดือนละ1ครั้งนะคะเป็นวันอาทิตย์แรกค่ะของเดือนนะคะเปิดเวลาตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะเดี๋ยวถ้าใน อนาคตจะมีขยับขยายไหมเดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะคะ
นั่งลุงโนราเที่ยวห้านชักพระอีสานละพาเฮโล
พาชิมขนมพื้นถิ่นกลิ่นอายของวิถีชีวิต ตามติดวิถีชุมชน มีทั้งขนมครกรสเด็ด รสชาติดีหวานมัน หอมกลิ่นน้ำกะทิทุเรียน ลองเวียนมาชิมกันได้นะครับ
ต่อด้วยขนมครีมมะพร้าวอ่อน สุกร้อนๆพร้อมรับประทาน ดูการทำขนมเบื้องญวนโบราณกินแล้วอร่อยเบิกบานสำราญใจไซต้องจิม
หากน้องได้รักกับพี่จะพาไปไหว้พระธาตุเมืองคอนและพี่จะพาบังอ่อนตลอนทั่วใต้ไปเที่ยวสงขลาไปแล่เกาะแมวเกาะนูไปแล่นางเงือกแหลมสมิลาจะพาไปเที่ยวพังงาไปเขาตาปูไปดูตะเล
ชวนหอมพร้อมเสิร์ฟเปิบต่อด้วยโรตีกรอบสำหรับคนชอบของหวาน ตบท้ายกับน้ำปั่นหวานละมุน อากาศร้อนๆ ชื่นใจมากเลยครับ
กันไหมจ๊ะ ไปต่อกันที่สุราษฎร์จะพาไปไหว้พระธาตุชัยยาเกาะมุยสบายนักหน้าดำน้ำดูปลาหินตาหินใหญ่สตูลสงบสะอาดเลตรังสวยขาดน้องอยากไปไหมถ้าน้องตกลงปลงใจจะพาไปเที่ยวปักใต้บ้านเรา
ยังไม่อิ่มจิมต่อด้วยขนมหวาน อีกทั้งข้าวราดแกงจัดแจงพร้อมเสิร์ฟ หนึ่งจานอิ่มได้ทั้งวันเลยครับ
Welcome to South of Thailand. We love to live in South of Thailand. มาเที่ยวดินแดนดามควานบ้านเรา มาเที่ยวบ้านเรา Welcome to South Thailand. We love to live in South of Thailand. มาเที่ยวดินแดนดามควานบ้านเรา
สนุกสุดๆ หยุดปิดท้ายด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับเด็ก วาดภาพระบายสีมาที่นี่มีความสุขหยุดผ่อนคลาย สบายสมองรับรองไม่ผิดหวังแน่ๆครับ
ไปบ้านดอกไปบ้านดอกไปบ้านดอก
โอเคครับพบกับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับน้องเม้งน้องเอิญกับตลาดที่พี่พาพวกเราไปเที่ยวกันมาแล้ว
น้องแมงคิดว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นทุนของชุมชนที่ทำให้เกิดตลาดได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีอาหารเมนูหลากหลายชนิดนะครับ ที่เรายังไม่ได้ลองนะครับผม
น้องเอิญล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะสำหรับตลาดใต้ถุนนะคะเป็นเสมือนการบอกเล่าวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะพี่เอิร์ธ
ครับโอเคครับน้องเม้งน้องเอิญ ครั้งหน้าพี่จะพาพวกเราอาสาพาไปดูกับที่ไหนกันต่อกับรายการ
อาสาพามาดู
อาสาพามาดู